วันนี้อยากจะมาแสดงความชื่นชมยินดี กับ ทีมของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ พี่ได้ไปที่ กระทรวงการคลังมาครั้งหนึ่งนะคะหน้ากระทรวงการคลังแต่ว่าไม่ประทับใจเท่ากับที่เห็น คณะแพทย์นะคะพยาบาลผู้ชำนาญการและพนักงานทั้งหมด ที่ออกมาต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกละอายใจมากสำหรับตัวเองนะคะที่ได้ออกมาอยู่ต่อหน้าทุกคนนะคะมวลมหาประชาชนนะคะอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็ไม่มี ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศนะคะปัจจุบันนะคะที่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเคียงข้างกับดิฉันเลยนะคะ ดิฉันเป็น เป็นทูตที่ถอดหัวโขนนะคะเราไม่มียศไม่มีตำแหน่งนะคะดิฉันเป็นรุ่นพี่แล้วก็เป็นนายของ ผู้บริหารในปัจจุบันหลายท่านตั้งแต่ระดับอธิบดีรองปลัดกระทรวงนะคะแต่ดิฉันได้รู้จักทุกท่านดีว่า ทุกคนเป็นคนที่มีคุณภาพ ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย มีจำนวนไม่ถึง สองพัน คนนะคะ แล้วอยู่ในต่างประเทศจำนวนหนึ่ง และหลังจากนั้นกรมวิเทศสหการก็มายุบรวมนะคะมาอยู่กับกระทรวงการต่างประเทศก็เหมือนกับ สถาบันฝึกภาษาข้าราชการ หลังจากนั้นเนี่ยดิฉันก็ได้ดูแลสถาบันนี้อยู่ช่วงหนึ่งกลับมาเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงนะคะ แล้วก็วันนั้นดิฉันได้ไปที่หน้าประตูกระทรวงการต่างประเทศ นะคะในช่วงที่ดิฉันอยู่ที่ประเทศไทย ตอนนั้นเนี่ยปีห้าหนึ่งเสื้อแดงบุกนะคะดิฉันรับผิดชอบในด้านรักษาความปลอดภัยของสถานที่แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยของพื้นที่รปภ.ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็คุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนที่ท่านลุงกำนันจะไปถึงนะคะ ดิฉันแขวนป้ายข้าราชการบำนาญไปด้วยพร้อมกับท่านทูตอีกสามท่านซึ่งทั้งทั้งทุกท่านเนี่ย อาวุโสมากกว่าดิฉันทุกท่านเลยนะคะ ดิฉันก็ถามน้องๆว่า ตอนนี้มีใครเหลืออยู่บ้าง นะคะ เขาก็บอกว่าหนูค่ะตอนนี้หนูรักษาการผอ.กองกลาง ดิฉันก็บอกว่า แผนอันเนี้ยมันเป็นแผนที่พี่เป็นคนทำไว้ตั้งแต่สมัยเสื้อแดงบุก ปัดฝุ่นเอามาใช้เหรอ นะคะ น้องก็บอกว่าแล้วมีใครล่ะที่มีอาวุโสอยู่ขณะเนี้ยที่อยู่ในตึกศรีอยุธยา นะคะขอให้ไปบอกให้ออกมานะคะ ปรากฏว่า ผู้ที่ออกมานั้นก็คือผู้ช่วยปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะซึ่งในสมัยที่ดิฉัน เป็นเอกอัครทูตประจำกระทรวงในสมัยนั้น คนคนนี้เป็นหน้าห้องรองปลัดกระทรวง คนหนึ่ง นะคะคือพวกนี้เนี่ย ขึ้นมาได้ดิบได้ดีเพราะนายตอบแทนนะคะแล้วก็ สนองงานได้ดี ดิฉันขอเรียนว่า ดิฉันรู้สึกผิดหวังนะคะเพราะว่าตอนสมัยดิฉันเนี่ย ดิฉันลงมากับผอ.กองกลางนะคะ ลงมารับหนังสือด้วยตัวเองแทนท่านปลัดกระทรวง นะคะ ดิฉันคิดว่าในสมัยนั้นเนี่ย นะคะ เมื่อเทียบกับ ท่านกำนันสุเทพที่เป็นรองนายกนะคะอดีตรองนายกเนี่ยควรจะได้มาซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีสูงกว่านั้นอีกนะคะแต่เป็นที่น่าเสียดายสำหรับตัวดิฉันเอง เพราะว่าดิฉันเป็นนักบริหาร มาโดยกำเนิดตั้งแต่เริ่มเข้ากระทรวงสามสิบเก้าปีเศษ จนเกษียณอายุราชการนะคะ ดิฉันเนี่ย ถือว่าการบริหารของกระทรวงการต่างประเทศระบบภายในเนี่ย ต้องมีการปฏิรูปครั้งใหญ่เพราะล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงค่ะ ระบบคุณธรรมจริยธรรมนะคะในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการในปัจจุบัน ช่างแตกต่างกับสมัยที่ดิฉัน ซึ่งเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ก้าวออกมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะคณะรัฐศาสตร์การทูต ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าการระหว่างประเทศ นะคะแล้วก็มาสอบด้วยความตั้งใจ ว่าเมื่อเราเรียนมาในสาขานี้ เราอยากจะทำงานด้านนี้ ทั้งๆทที่ทางคุณพ่อและคุณแม่ บอกว่า อยากให้กลับไปเรียนที่ปีนังเพราะสมัยนั้นอภัสราเป็นนางงามจักรวาลจบมาจากปีนังคนใต้ก็นิยมส่งลูกไปเรียนที่ปีนังบ้าง แต่ดิฉันเนี่ย ไม่ยอมไปนะคะฮะดิฉันขอคุณแม่มาสมัครเข้าสอบคัดเลือกก็บอกกันว่า ถ้าเข้าได้ นะคะหนูขออยู่กรุงเทพ นะคะสุดท้ายดิฉันก็สอบเข้ามาเป็นชั้นตรีอันดับหนึ่ง ทำไมอายุราชการดิฉันถึงสามสิบเก้าปีเพราะดิฉันเข้ามาโดยอนุปริญญาค่ะ ดิฉันได้พิสูจน์ตัวเองขึ้นมาแต่ดิฉันที่เป็นคนที่พูดอะไรตรงไปตรงมานะคะดิฉันเลียคนไม่เป็นประจบคนไม่เป็นอ่าดิฉันทำมาเนี่ยนะคะ จนเกษียณอายุราชการเนี่ยดิฉันมาตามลำดับอาวุโสตามขั้นตอนสอบแม่งทุกขั้นทุกทุกระดับเลยค่ะ ไม่มีก้าวกระโดดนะคะ แต่มีการตอบแทนโดยการได้สองขั้นเพราะว่า ผลงานค่ะ การทำงานอยู่ที่ผลงานแต่ดิฉันมองเห็นว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยระบบบริหารของกระทรวงอยู่ในมือของผู้บริหารที่เยาว์วัยมาก แม้ท่านจะเป็นคนเก่งเก่งจริงๆนะคะดิฉันรู้จักคุณพ่อท่านดีคุณพ่อท่านปลัดเนี่ยเป็นคนบางคล้า ฉะเชิงเทราท่านจบธรรมศาสตร์บัณฑิตถ้าเทียบรุ่นก็เป็นรุ่นหนึ่งของรัฐศาสตร์กระทรวง รุ่นดิฉันเนี่ยรุ่นสิบเก้า นะคะ ถ้าคุณพงษ์พยมทางจุฬาก็จะเป็นรุ่นยี่สิบนะคะ ท่านปลัดพงษ์พยมเพราะฉะนั้นคุณพ่อของท่านปลัดคนปัจจุบันเนี่ยค่ะเป็นผู้ที่มีความมานะพยายามและเป็นคนใจดีมากๆดิฉันเป็นเด็กบ้านนอกเข้าไปรับราชการรายงานตัว ท่านยังมีเมตตามาสั่งสอนให้ดิฉันรู้จัก ระเบียบพิธีการทูตนะคะและก็ชวนพูดคุย นะคะท่านก็สิ้นไปแล้วท่านเสียชีวิตที่แคนาดาและส่งศพเข้ามานะคะดิฉันเนี่ยยังจำพระคุณของท่านไม่รู้ลืม นะคะแต่ดิฉันไม่รู้จักบุตรชายของท่านผู้นี้ซึ่งบัดนี้ก้าวมาเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะและดิฉันก็เพิ่งทราบจากเพื่อนว่าเด็กคนนี้จบรัฐศาสตร์จุฬาค่ะเพราะฉะนั้นก็คง ต้องถามทางจุฬานะคะว่าทำอย่างไรจึงจะขอให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะคะใช้สติของตัวเอง นะคะ คนเก่งแต่โง่มีถมไปค่ะ คนโง่มักเป็นเหยื่อของคนฉลาดนะแกมโกงเช่นไอ้ปึ้งค่ะ ดิฉันได้พูดกับ เพื่อนๆนะคะทุกคนขอร้องว่าแม้แต่ลูกดิฉันเองก็ขอร้องว่าคุณแม่ เพลาๆหน่อย นะคะอยู่กับบ้านดูทีวีบลูสกายไปสบายๆขอร้องเถอะนะคะดิฉันบอกว่า ดิฉันเป็นข้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดิฉันถวายงานรับใช้นะคะ ดิฉันเป็นผู้แทนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัฐผู้รับนะคะแต่เมื่อไอ้ปึ้งเนี่ย เมื่อสองสามวันเนี่ยก่อนเนี่ยนะคะประกาศออกมาว่า ข้าราชการเนี่ยเป็นลูกน้องเป็นต้องรับใช้รัฐบาลใช่ค่ะแต่กระทรวงของดิฉันเนี่ยมีสองหัวหัวหนึ่งคือเป็นผู้แทนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัฐผู้รับนะคะ ดิฉันต้องรับใช้เบื้องพระยุคลบาทก่อน ที่จะรับใช้ไอเวรพวกนี้ค่ะ ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศที่ยังสามารถรับชมทีวีในต่างประเทศนะในช่องของห้านะคะ Global Network หรือทีวีช่องใดๆหรือได้รับไลน์จากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนรู้จักว่าดิฉันเป็นใคร ดิฉันเข้มแข็งยังไงดิฉันห้าวนะคะแล้วดิฉันก็พูดจริง ทำจริงรักจริงเกลียดจริงค่ะ เนื่องในโอกาสสงกรานต์นะคะเป็นประเพณีปีใหม่ของไทย วันนี้เราได้รับฟังนะคะบทสวด และก็เราได้แผ่เมตตา ให้พวกอสัมเวสีทั้งหลายได้รับส่วนบุญไปแล้ว นะคะ ถ้ามันยังคิดร้ายต่อแผ่นดินนะคะ พวกเรายังสู้ต่อไหมคะ ขอ วิดกวีดให้กำลังใจดิฉันหน่อยค่ะ เพราะดิฉันสู้ตายค่ะ ขณะนี้ดิฉันกำลังรวบรวม รุ่นพี่ๆที่เกษียณแล้ว ที่เป็นทูตที่มีคุณภาพ นะคะคับแก้ว เพื่อจะมาถกแถลงในการปฏิรูปกระทรวงการต่างประเทศนะคะโดยดิฉันเนี่ย รู้ซึ้งถึงระบบบริหารทั้งระบบขององค์การระหว่างประเทศเพราะดิฉันเคยอยู่ที่ เอส แคป โดยการยืมตัวไปช่วยราชการเป็นเวลาสองปีหลังจากนั้นก็ไปอยู่ที่นิวยอร์กนะคะทำงานอยู่ที่นิวยอร์กอีกสามปี ดิฉันรู้จัก ยู เอ็น ดีกว่าไอ้ปึ้งอีกค่ะ ไม่ต้องไปฟ้องมันเลย ยู เอ็น ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ถ้าบันคีมุนทำได้เนี่ยนะคะเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้มันรวมประเทศไปนานแล้ว บันคีมูนจะทำอะไรนะคะก็คือการแสดง เอ่อเขาเรียกว่ามิตรจิตมิตรใจเพราะตอนเราโหวตเราโหวตให้นะคะเลือกประเทศนะคะให้เขาได้เข้าสู่ตำแหน่งทั้งทั้งที่ตอนนั้นเราก็มีคู่แข่งในสมัยนั้นที่หาเสียงด้วยนะคะดิฉันก็อยู่ในคณะกรรมการหาเสียงในต่างประเทศนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศสมัยนั้นก็เข้ามาเป็นคู่แข่งนะคะแต่ในที่สุดบันคีมูนเนี่ยก็ได้ตำแหน่งนี้ไปไอ้ความรู้สึกตอบแทนส่วนบุคคลมันต้องกองเอาไว้ด้านหนึ่งนะคะ ผลประโยชน์ของประเทศชาติต้องมาก่อน ไม่ใช่มีอะไรก็ฟ้อง นะคะฟ้องอะไรคะฟ้องให้มันขายขี้หน้าประเทศไทยแค่นี้ก็ตายอยู่แล้วค่ะ ในอาเซียนเนี่ยนะคะตอนนี้ จากการที่เคยเป็นผู้นำนะคะจากการ สร้างกฎบัตร นะคะปฏิญญากรุงเทพในอาเซียนเนี่ย เราตอนนี้ หันไปมองดูเพื่อนบ้านสิคะว่าเขาพัฒนาไปได้ยังไง และดิฉันขอเรียนว่า ดิฉันทำนายไว้เลยว่าถ้าองซานซูจีวันหนึ่งได้ขึ้นเป็นนายกของพม่า พวกแรงงานพม่าที่อยู่ระนองจังหวัดต่างๆที่ทำอยู่ในโรงงานนะคะพวกนี้เขากลับบ้านหมดค่ะเขาต้องไปช่วยประเทศเขา แล้วพวกเราล่ะคะอยู่ทำไมไม่ช่วยประเทศเราคะ สู้ไหม ขอให้สู้จนเฮือกสุดท้าย เราไม่มีถอยอีกแล้ว ปฏิรูปต้องปฏิรูปเพราะระบบมันเฮงซวย รับไม่ได้เลย ระบบของกระทรวงการต่างประเทศที่เป็นที่นับถือเป็นที่เคารพของประเทศอาเซียนสมัยดิฉันอยู่กรมพิธีกองรับรองนะคะดิฉันได้ดูแล ตั้งแต่ ราชวงศ์ หลายราชวงศ์เป็น liaison officer เป็นเด็กนะคะที่ต้องประจำอยู่กับผู้ใหญ่ตลอดเวลา บัดนี้เนี่ยศักดิ์ศรีดิฉันเนี่ยแทบจะเอาปี๊บคลุมหัวค่ะ อย่าเรียกดิฉันว่าทูตนะคะเพราะดิฉันไม่อยากรับสภาพนายที่เป็นรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้แล้ว ดิฉันรับไม่ได้ อดีตทูตหลายคนนะคะท่านแก่แล้วท่านก็อยู่และก็ได้แสดงความคิดเห็นผ่านมาทางดิฉัน นะคะและขอให้ดิฉันเนี่ยออกมาพูดแทนพวกท่านด้วยเพราะฉะนั้นในนามข้าราชการบำนาญของกระทรวงการต่างประเทศขอเรียกร้องให้น้องๆนะคะทั้งหมดข้าราชการนักวิชาการผู้ชำนาญการนะคะแล้วลูกจ้าง ลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวนะคะ ใช้สติ สติของท่านเนี่ยนะมีมันสมองที่ยังไม่ฟอนะเพราะฉันหกสิบสี่แต่สมองฉันก็ยังไม่ฟอและพวกท่านยังเด็กอยู่สมองท่านเอาไปใช้ทำอะไร ดิฉันขอเรียนว่าข้าราชการคุณภาพทั้งหลาย ขอให้ใช้วิจารณญาณ รองปลัดกระทรวงสี่คนที่ตั้งขึ้นมาเคยเป็นลูกน้องดิฉันทั้งสามคนนะคะแต่ทุกคนมาจากหน้าห้องทั้งนั้นเลย นะคะ ดิฉันไม่เห็นคุณสมบัติของ ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงการต่างประเทศในยุคที่ไอ้ปึ้งมาดำรงตำแหน่งเลยค่ะ ดิฉันเคยอยู่ในตำแหน่ง หน้าห้องของผู้ใหญ่แต่ไม่ได้เคยขอได้ดีเลยเพราะว่าดิฉันจะชอบที่จะทำงานให้แล้วเมื่อท่านได้เดินทางไปต่างประเทศดิฉันจะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวดิฉันไม่เคยติดตามไปไม่เคยไปไหนเลยนะคะทุกคนบอกว่ามึงโง่นะคะแต่ดิฉันคิดว่าดิฉันได้เลือก ที่จะทำงานเพื่อแผ่นดินและทำงานให้ครอบครัว นะคะดิฉันพยายามเสียสละเพื่อจะอยู่กับครอบครัวให้เกิดความอบอุ่น เพราะว่าเพื่อนๆดิฉันบอกว่า ถ้าใครให้แกเป็นแม่ตัวอย่างหรือแม่ดีเด่น พวกเราเนี่ยจะหัวเราะเยาะเพราะมึงอ่ะเป็นแม่ เอ ที เอ็ม เออเพราะว่าดิฉันไม่มีเวลาที่จะแบ่งให้กับลูกและสามีเท่าที่ควรเลย แต่ดิฉันทำงานให้ได้ผลงานและสิ่งที่นโยบายได้รับมอบหมายมานโยบายไหนทำได้ก็ยินดีรับปฏิบัติแต่ถ้านโยบายไหนทำไม่ได้ ดิฉันก็จะแจ้งมาเลยนะคะเพราะฉะนั้น ไอ้ทูตปากหมาคนนี้ล่ะค่ะ นะคะมันถึงโตได้แค่นี้เอง แล้วถูกส่งไปอยู่ประเทศที่มีสงครามกลางเมืองดิฉันเป็นผู้หญิงที่อยู่คนเดียวและต้องตัดสินใจดูแลชาวพุทธที่เดินทางข้ามแดนมาจากอินเดียเพื่อมาสี่สังเวชนียสถาน ดิฉันขอให้พรพวกท่านในวันนี้ท่านอยู่ในลุมพินีสถานนะคะซึ่งถือเป็นสถานที่ประสูติของสมเด็จพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ ลุมพินีนี่แหละจะเป็นที่ปกปักรักษาพวกเราให้อยู่รอดปลอดภัยนอกจากนี้ยังมี พระรูปของรัชกาลที่หกแห่งราชวงศ์จักรีซึ่งจะคุ้มครองเราให้รอดพ้นนะคะนอกเหนือจากพระสยามเทวาธิราชซึ่งจะคอยหนุนหลังคนดีและขับไล่คนชั่วออกจากแผ่นดินค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันมีเรื่องหนึ่ง ที่จะฝากไปบอกคณะรัฐมนตรีและนักการเมืองในชุดนี้ นะคะ พวกท่าน นะอีกไม่นานก็คงจะต้องหลุดจากตำแหน่ง นะคะ อย่าลืมนะคะ สายสะพายต่างๆที่ท่านได้รับกันไปจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านเวลาอยู่บนเวทีเป็นรัฐมนตรีแต่ท่านมีคำหน้าอกท่านเขียนว่าไพร่ การได้สายสะพายนั่นหมายความว่าท่านก็คือหนึ่งในอำมาตย์นะคะ ไม่อายแก่ใจบ้างหรือคะ ถ้าดิฉัน เป็นท่าน เมื่อได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์วันใด ดิฉันจะทำหนังสือนำส่งคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนื่องจาก ข้าพเจ้าเป็นไพร่ค่ะ แต่ไอ้พวกนี้จนเดี๋ยวนี้หาเสียงกันนะฮะท่านไปดูได้เลยป้ายหาเสียงนะใส่สายสะพายข้าราชการบางคนเกษียณอายุราชการยังไม่ได้สายสะพายเพราะมีขั้นตอนมากมาย อีปูนี่ไงคะคนแรกเลย อะที่มันได้สายทุกอย่างหมดเลย และแถมผัวไปด้วยอีกคนหนึ่งนะคะ เพราะอะไรเพราะเป็นนายกค่ะไม่งั้นมันโลดน่าเกลียดนะคะอ่าไม่มีอะไรติดเลยนะคะอับอายขายขี้หน้าประชาชีค่ะ ดิฉันขอเตือนนะคะ ถ้าพวกคุณยังคิดว่าคุณเป็นไพร่นะคะ ขอให้ส่งคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์กลับไปให้หลวงค่ะ ดิฉันขอร้องเพราะว่าเครื่องราชนี้ก็เหมือนพาสปอร์ตนะคะ คุณตายเมื่อไหร่คุณก็ต้องคืนหลวงค่ะ แต่ที่คุณยังเก็บเอาไว้เพราะคุณเนี่ยต้องการ ได้เมนได้โกศได้น้ำพระราชทานน้ำอาบศพ อะคุณบอกชาวบ้านชาวนาหรือเปล่าว่าคุณจะได้อะไรจากเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งหมดเหล่านี้ ไอ้กบเนี่ยนะคะเลขาครม.เป็นผู้นำเสนอชื่อท่านคลิกลงไปดูในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาว่าด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกซึ่งพระราชทานเมื่อธันวาที่ผ่านมาท่านจะเห็นชื่อพวกมันทั้งนั้นเลยค่ะเสนอชื่อตัวเองเข้าไปรับเครื่องราชค่ะ โอ้ยน่าละอายมากเลยดิฉันไม่เคยเห็นความเลวและยำขนาดนี้มาก่อนตั้งแต่เกิดมาจนปัจจุบันค่ะ สามีดิฉันเกษียณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์สายสุดท้ายก็แค่ปช แต่เรามีความภาคภูมิใจนะคะดิฉันบอกสามีดิฉันว่า ดิฉันพร้อมที่จะลาออกจากราชการ นะคะ คุณไม่ต้องไปซื้อตำแหน่ง ไม่ต้องเอาเงินไปให้ ผู้ใหญ่ที่จะรับปากว่าจะให้คุณเป็นผู้ว่าอีกหนึ่งปีสองเดือน ดิฉันเนี่ยเงินเดือนเต็มขั้นนะคะได้รับเครื่องราชพานสายสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้น ดิฉันยอมลาออกเพื่อไปเป็นเมียรองผู้ว่า คุณจะเอาไหม สามีดิฉันก็เลยเกษียณ รองผู้ว่าพังงาค่ะ และบัดนี้เขาก็สิ้นชีวิตแล้ว ดิฉันก็เหลือตัวคนเดียวที่จะต้องต่อสู้เพราะดิฉันกับเขาเป็นนักรัฐศาสตร์สิงห์แดง สิงห์แดงแข็งขันอย่าได้พลันและเกรงใคร ยิ้มสู้เขาไว้เอาหัวใจชาติสิงห์ ยิงและพยองสิงห์ลำพองขนองรวมใจ เชียร์เชียร์เข้าไปเพื่อเอาชัยในเชิงกีฬาทั้งยิงของสิงห์ไว้นี้ เราขอพลีสู้ตายเข้มแข็งเยี่ยงชายสู้ขาดใจอยากไปของเรา เก่งกานาวีชูวิธีวิเขตขามเราลือนามยอดสิงห์แดงในแดนโดม ขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณมวลมหาประชาชนและพี่น้องทุกท่านนะคะและวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้ถ้าพวกท่านยังอยู่ในสวนลุมพินี ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะเชิญผู้ใหญ่อาวุโสของสองมหาวิทยาลัยมาให้พวกท่าน รับพรจากท่านนั้นนั้นนะคะเราจะคัดคนมีคุณภาพขึ้นมาให้พรท่านค่ะไม่เอาคนชั่ว ไม่เอาคนเลวไล่มันออกไปค่ะ กราบขอบพระคุณอีกครั้ง ดิฉันจะมาในวันที่สิบห้าด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เก้าโมงเช้า เก้าโมงครึ่งดิฉันจะอยู่ที่นี่ค่ะ
ขอบคุณครับท่านทูตเพ็ญโฉม